กก็รูนี่นี่นี่ไว้เนี่ไยนี่ไว้เนี่ย วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่แฟลมเซ็เตอร์อีกครั้งน,นึงแล้วก็วันนี้มาในคอนเซ็ปต์เจ้าไทยโคชเชอร์ครับกซึ่งทางแฟลมเซ็เตอร์แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นส่วนรวมอีกส่วนรวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารแม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่า ้ที่นี่เป็นเป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆครับก็ <c oughs> จริงๆดีใจที่ทางสยามเซ็นเตอร์แบบเลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่าเข็มเชลาก็อยากเป็นอีกหนึ่งยูนิตที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟ t ์พาวเอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซ็ปต์แบบว่า the Thai Cultural Capital ค,คือศูนย์รวมความเป็นไทยด้วยความที่แบบ เนาะช่วงนี้มันเป็นมันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซัพพอร์ตไทยมันแบบไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทําให้คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับพี่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่หนุ่มไทยนี่แบบคไทยดีไหมคะหนุ่มไทยลระครับดีครับ่ไนไทยบ้านเหรอฮะพอแครูที่ไทยบ้านแน่นอน ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในซอฟต์ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าทวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่งที่มีเวทมนต์คาถาเธอมีมนต์ใดถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่เค็ดเวลาทำได้ก็ครูทำได้ครับผม ครับผมก็แรงมากๆเลยเกินแบบเกินเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบคือตอนแรกที่ที่เราคุยกันไว้แบบ e ีพแรกอะ่ะอย่างน้อยแบบเราเราช่วยกันกับกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆในพี่ๆโอโอพี่ติดฝนอะไรแบบนี้รวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็คิดว่าแบบน่าจะประมาณ5 6 0 0 0แสนอะไรแบบนี้ก็เต็มที่แบบเกิน เกินเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบนี้แต่พอมันข้ามร้านมาพอ EP พสองมาก็ข้ามอีก EP EP อสามนี่คือพีคไปเลยอะไรแบบนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่พี่พี่ทุกคนให้การซัพพอร์ตพี่พี่แบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆีเดี่ยวข้างนอกด้วยข้างนอกรอบด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับใช่ดีัมากขอล่าสุดรกนก่อนแหมนอกรีนมาแล้วครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การสปอร์ตเี็มพิดาต้องรอดดีมากเลยเนาะแล้วก็ที่สําคัญเลยคือ,อแม้ว่าเราจะออนไปแค่3ามอะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ PR ในหลายๆทางทั้งแบบการตัดคลิป mm hmm. การท mm ิดคอนเทนต์ขึ้นมาทําให้มันแบบ แมสแล้วก็แมสต่อไปอีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่พี่สื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่าพี่พี่หนึ่งออนแล้วนะพี่สองออนแล้วนะ mm hmm. หรือว่าสถิติต่างๆที่พี่พี่ทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่พี่สื่อทุกสำนักเลยนะครับที่ mm hmm. เอนดูเก่งน้ำปิงแล้วก็เอนดูในเข็มจีราต้องรอดนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลายๆคนเหมือนกับเนาะ <S <S เหมือนกับหายกับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลยแต่พอดูเรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือ แค่คุณได้เปิดไตเติลดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือเป็นอะไรอย่างงี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่นไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราตางเข้าใจในในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไงแล้วก็ส่งไปถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไง Oh. โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากมากครับตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมามา,มารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมากก็คือเราเรา,เราวนไป,ไปไปไปถึงวนเขาเรียกว,ว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้วก็ก <c ười> ็ไม่จะมาจบใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรก็ขอบคุณ <c ười> ใช่ก็คือตอนตอนที่เราเห็นอะเราเราเห็นแค่ด้านด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้านเห็นเท่านี้เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มีพี่พี่ข้างข้างแล้วก็ข้างหลังที่แบบบวกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุมท็อปออกมาเพิ่งมาเห็นในคลิปเพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็ไม่ได้ทักทายใครหรือว่าไม่ได้ไปแบบบวกมือ ให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับบางมุมไปไม่ถึงจริงๆใช่บางมุมเข้าไปไม่ถึงแล้วก็ไับเกินไม่ไม่เกินหรือเกินคือเก่งหักไปมีมนุษย์อยู่จริงๆครับคนสัาพักหนริงประมาณห้าคนใช่มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคนผมเห็นภาพคนสุดที่เห็นกี่คนอ่ะจำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นรถขับไปน้ำปิงเห็นเห็นแล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์ปิง นี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบเอไอของน้ำปิงต้องบอกว่าบายบายข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วยเพราะว่ามีพี่รอดูอยู่เราก็เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้วแต่พี่เก่งอ่ะเป็นคนหันขึ้นไปทีลหลัง่ค่ะหที่ลังมันมีบนอยู่แน่เราก็ภาวนาใ,ให้มีแหละให้เป็นงานปรจัยผีปเียมีซึ่งก็มีจริงจริงน้นนั้นบรรยากาศบรรยากาศมันเกิน ใช่ใช่แล้วก็มันมันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับซึ่งมันทําให้นันปิงรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยการที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขะนาดนี้มันเราก็ไม่รู้สึกเอ้ยเราไม่ได้รู้สึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยซ้ำก็เลยแบบ ดีใ,ใจมากๆครับแล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอ่ะเหรอเห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยชิงหอ่อเขามาทำไมเอามาถ่ายคลิปอ่ะมันมันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆแล้วเขาแบบถือเป็นไม์บูมอย่างเงี้ยเรา <laughs> ก็เห็นอยู่เพราะมันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่ามุ้ยเ <laughs> ข็มจิราทำอะไรคนไทย <laughs> เก่งๆว่าน่าจะอย่างอย่างที่บอกว่ามันมันมันเข้ากับคอนเซปต์วันนี้เลยมันคือการการกระตุ้นความเป็นไทยทุกคนเก่งๆรู้สึกว่าเราเราเป็นคนไทยอ่ะลึกๆเราเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นเพราะอะไรมันมัน มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเข็มทิลาในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวภาษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบนี้ใช่แบบยอดไลค์แบบแสนแบบบางบังคิดแบบหลักล้านอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบกลับกลับมา ให้ชื่นใจว่าของไทยคนไทยก็ยังมีคนซัพพอร์ตอยู่ใช่ครับแล้วเดตติงล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากเลยเอนกันนะคะเดตติ้งจากทีพีก็เห็นโอ้ยขอบคุณมากเลยครับคือนั้นปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้นเพราะตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่า มันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน EP สองอะไรเงี้ยแบบกรอปลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่สปอร์ตเนาะมันไปแตะเลขเลขหนึ่งกว่าเลยอะไรเงี้ยในในกรุงเทพรวมถึงแบบทังประเทศอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลักของคุณเขาหรือเปล่าอ้ค่ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูกอะไรนะฮะวันนี้ใส่สีดำวันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไปครับผมตัวเ้าค่ะ ก็ไม่เชิงว่าห้ามนะก็ไม่เชิงแต่วันนี้ก็สีดำใช่เท่ๆมาเท่ๆเลยเพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนเก่กก็คือจะไม่ใส่สีขาวครับมีอะไรหรือ่ไคมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะใช่ก็เราต้องปรับเปลี่ยนกันบ้างก็ไม่ได้ห้ามแต่เราเกรงใจก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจเกรงใจใครก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคนใช่เพราะมันบางไปวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกลเทศสาเท่าไหร่ก็เลยโหคุณวันมัสกิ้งอ่ะคุณแทบไปถึงสะดือเริกต้นนี้สะดือแล้วทั่วสยามเลยวนสองรอบอย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะบน้น่ะใช่ไหมครับพอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยปวดได้ขนาดนั้นเลยเหรอก็อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ปิดขาที่บางใช่ไหมก็ ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่าควมเกงใจขาถือว่าเ,เ,เขายังไม่อยากาเปิดเผยตัวตนเยอะมากแต่ถึงสะด uke, อือเราบางทีก็อาจจะอยากแต่จ,จะอยากอีพีหลังๆจจะไม่เกรงใจละเนี่ยจะไม่เกรงใจไม่เกรงใจแล้ว yeah, อีพีสี่หน่ะว่าจะวาดไปท่าไหีคะเลนติ้งกับเพสอยากวาดไปได้ดีจริงจริงจริงผมผมรู้สึกว่า ตอบตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูเขียนจีราด้วยหมายถึงว่าคือเราเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วแหละหมายถึงว่าแบบเราเราถ่ายทําเราพยายามแบบทํากันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขียนจีราด้วยฝากคนซับพอร์ตด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันมันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับ จริงกครับลูกครับก็ฝากถึงมจิดาต้องรอดด้วยนะครับในอีพีอถัดไปเ,เทรนล่าสุดเนี่ยคือมีงานพ่วงต่อจากวันซีออนด้วยมันเลยขยับไปถึงแบบ4.2อะไรอย่เงี้ยใช่ใช่แต่ว่าอีพีอถัดไปก็ฝากพี่แบบว่าร่วม Enjoy Moment แบบส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับถ้าสะดวกหรือว่า ถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะค,คไปกับดูออนไลน์ในไอชี้นะครับยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไงน้องเคมจะเป็นยังไงแล้วก็เจเชาเนนาะพี่เต้นเฟิร์วันจะมีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็ฝา <c oughs> กติดตามด้วยนะครับแล้วก็ยินดีหรืพี่เก่งครับสามปีที่ผ่านมายอดพอลผมมาแรางมากแล้วตอตอนนี้หนึ่งหนึ่งเอ็มแล้วใช่ไเป็นยังไงพอเห็นยอดหนึ่งเอ็มยังลดอยู่ไหม ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเราเราก็ก็เป็นยูทเซอร์คนหนึ่งที่แบบตามส่องแอคพี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วไปเรถึว่าเฮ้ยทำไมพี่ันนี้แบบยอดฟอลเยอะจังแบบเฮ้ยเราเราต้องทํายังไงถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรเนี่ยก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราประสบความสําเร็จไปไปไป,ไปพอยต์หนึ่งละหมายถึงว่าในในการเดินทางอย่างหนึ่งละก็ต่อไปก็ ก่อทุกคนซัพพอร์ตด้วยครับก็ไปกันต่อครับซัด300เอ็มทำได้เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้นะไม่ได้ไไดอ๋อท่านี่แหละครับ ปปุุ๊๊คนไทยแท้มีใบเซอร์มีเลขรหัสฮะแบประชาชน13หลักเข้าวัดทำบุญจิตใจดีพระเพียบเรียบร้อยฮะต้องเป็นแบบนี้นะตามหลักขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ Welcome to Star Society